สบายดีพ่อแม่พี่น้อง FC บัสสุโขทุกคนเนาะน้องจาทิต
ไป ไปเลยปะ
ยิ่งเขากล้องยิ่งดำลูกข่อย
โอ้โหลูกเพื่อนดำโอ้ยสบายดี
อุ้ยอันนี้ยิ่งเขากล้องยิ่งงามมานี่
สบายดีไหมอ้วนก็ลูกสบายดีไหมอ้วนก็ บ่บ่ขึ้นสิไปแล้วปะลูกไปไปไป
ไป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 อย่าให้เพิ่นรอเฮิงไปน้ำป้าบุญนี่แหละเนาะพาแม่เพิ่นไป ไปลูก ลูก สบายดีครับที่เปลี่ยนเห็นยังไปกะออกกำลังกายฮ้อนแล้วก็มาอาบน้ำ เนาะ ตริงตริงตริง อ้าวเนี่ยวุ้นวุ้น ให้มันเห็ดนอนเห็ดเลยเยอะ ไปลูกไปเชิญ ไปเอามาหน่อยลูก เพิ่น วาย สี่จุกพอดเลย พอด เมียงลูก เมียง ให้แม่ขึ้นบอก
ห้องเลยแม่ลูกห้องเลยแม่
ขึ้นอยู่ไสลูกขึ้นอยู่ไส ขึ้นอยู่ไส
มาลูกบ่นั่งกระบะบ่
ให้แม่อ้วนนั่งอยู่บ่แม่อ้วนนั่งอยู่บ่แม่อ้วนนั่งอยู่บ่
ไม่อ้วนนั่งนี่ว่า
นั่งอยู่บ่นั่งอยู่บ่ ลงแค่ตัว
ลงบ่เฮาลงบ่
นี่นั่งตั้งนี่นั่งตั้ง
เฮาลงบ่ไม่อ้วนนั่งบ่
บ่ เฮ้ย ยิ้มเลยเชียวว่าเออแล้วก็อมยิ้มอีก ฮะ
เจ้าจะได้ถ่ายคลิปตรงกลาง
ไอ้พุง เหนียง
มาให้แม่เข้ามา
เอาเบิ่งแน่ยันแต่อาทิตย์บ่ได้เข้ามาให้อาทิตย์
อย่ามา
อาทิตย์นะ นั่งนั่ง โอ้อุ่นอะลินี่ให้แต่ ถ้าบ่เย็นนี่ห่วย อันนี้ปลากระป๋องปลากระป๋อง
ตู้เมื่อวานนี่บ่
อันนี้ปลากระป๋องได้ตัวนี้นะ
โอ้ยไม่อ้วนถ่ายคลิปมาลูก
แม่นปลากระป๋องพ่อเตียงป่ะนี่
สบายดีนะแม่
สบายดีงาม
พักกันพักกันพักกันนู่นให้แม่อ้วนนั่งก่อนกว่านะ
พิงพิง ปฏิ
เจ้าอย่าให้เปิดเพลงเสลวันหน้าได้นี่
เอ๊ะดี อ้าวเฮ้ยดิฉันเนี่ย เฮ็ดด้วยเฮ็ดด้วย
เอาพอดมาได้ลูกพอดมาได้ดึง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 
ได้
นั่งได้
ได้อยู่ได้อยู่
ได้ปะ
ได้
จ้าสบาย
แน่ๆแน่จังหน่อย
เดี๋ยวถ่าย
บ่เป็นหยัง
ลูกหลานหลายอ่ะ
ลูกหลานหลายบ่เป็นหยัง
ลูกหลานแม่แล้วหลายอยู่แล้ว
อ่าฮะ
อ่ะนั่งลูกนั่ง เออ
จะจึงจึง
จะจึงจึง
ตาดำครับอันนั้นผมไม่อีกเนาะ
เออ
มันต้องมีอีกคันหนึ่งไป
มันต้องไอ้
แม่สิได้ขับรถดีแล้วติ
แม่สิได้ขับเองได้บัดนี้
ร่วมกันนั่น
ข้างในข้างในฟืนได้ไอทิดมานำนี่ฟืนบ่ฟืนบ่ไอทิดมานำลูก ฟืนบ่
แต่ขาอาทิตย์ยาวจะเอาว่ากันอีกเนี่ย เอาว่ากันอีกเนี่ย
เอาบ่ยับเข้ามาอีกเลย
นับชุดเลยนะเครื่องมันเต็มเลยนะ
เออทางนี้ก็เต็มแล้วเจ้าก็เอาขึ้นเหนือ
เอาขึ้นเอาเงื้อ
เอานี่มันน่ะ
ขาที่จุดยาว ขาที่เจาะ
ตัดขาออกเลยขาจะกระบาดออก
ตัดบ่ตัดบ่วิวอ้าวนี่สิ
พากัน
เป็นยังนะเป็นยังนะ
ไอทิ
เป็นยังบ่ให้อ้ายจับบ่นะอ้ายจับอ้ายยันตกรถ
อยากได้นะเสือพื้นนี่นะ
โชว์นี่
แม่เลยเด้อ
ส่งมันก็มีเลย
โชว์โชว์
โอ้ส่งก็มี
ส่งข้าสันเนาะ
เป็นขาสั่น
โอ้
ทำพญานาคได้พนอนี่นะ
พูดว่า
แมนว่าอีหยังรีวิวทำพญานาคพนว่า
พญานาค
แมน
พูดว่าเองพูด
เอาเอง มีเธอดึงอัน
ลูกให้แม่อ้วนแล้ว
อีหยังอะนะงูคนว่ะ
ถ่าก่อนถ่าไปถ่าไปอ้วนก่อนลูก
ไปไปจะเปิดรถเปิดรถเปิดไปฮอดพุ่นก่อนก็ได้เย้พ่อแม่พี่น้องตอนนี้ก็มาฮอดแล้วฮอด ริมโขงแล้ว ไปสองคนเพิ่น ย่างกอดกันเนาะบ่อมบ่อมบ่อมไป <laughs> เอาสองคนเพิ่นนะ มากับ ยายแคท กับยายใบเฟิร์น <laughs> ไปทางใดไปอันทางพญานาคก่อนบ่ไปถ่ายรูปบ่หรือว่าจังได ไปพุ่นก่อนบ่หรือว่าจังได อันทางลูกสาวก็สิไปขี่ไปสไลเดอร์แล้วติ เอา นี่คือแขนมาต้นฉันลูกนะ อ่านอันนั้นก็ได้พอแล้วได้อันสาวกระโปรงลายเพิ่นนะ ป้าฮะ
ไปลูกไป
ไปเอาคือเบรกบ่นี่เอา ป้าเบรกเห็นยังนะ คืออันใส่กระโปรงคืออันนั่นแท้นะ โอ้ไปทางนั้นทางนั้นทางนั้น <laughs> พญานาคคุณ เอา ยังลูกจะไปพญานาค โอ้ยพิงเอ้ย ใช่เคลื่อนชุดอย่าคืออิดปงลางแท้ โอ้
ไม่ได้จะมากินนะพาไปตู้มากินไอ้
กินยัง
แก้ว
อ๋อ จะเคยกินอยู่
โอ้ย
ใช้ลูกใช้
ใจอยากไล่นะแม่เอาให้บ่ได้เลยลูก
ทุงอันนี้ บ่
ถ่ายไหมบ่
บ่แล้วอันตอนนั้นแหละ ยังมั้ง <laughs> ลืมแหละก่อยก็ได้
สวัสดีได้อยู่
เออ ไปพูดแหละพวก สองคนนะ แล่รูปๆไปเลย ห้องไอ้บิวลูกห้องไอ้บิวลูก ไอ้บิวไปป้าเจ้าแหละพู ยังริมน้ำแล้วไม่ตู้ไป พาแม่แคทเพิ่นมา ย่างเล่นพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
ปั่นแซ่บเลยปิดไปนี่เนาะ
โอ้น้ำปั่นแซ่บดิเฮ้ยตาย บุญปากบ่ฮอดบัดนี้เนาะ โอ้ทั้งแม่เราก็มาย่างเล่นริมของเย็นๆอ้าวมึงแน่มึงแน่มึงแน่เพิ่นสิจับแม่เพิ่น ใส่นะใส่ชุดของอีทปงลางไปจักนี่ บ่ลูก ตึมตึมตึมอยู่ติ ห่านเอาเอา <laughs> อย่าหัวเพิ่นเบรกกินนี่ได้เพิ่นฟอดเด้ ซาดน้ำพิง โอ้เนาะพ่อแม่พี่น้องริมโขง สวรรณเขตเด้อเนาะพ่อแม่พี่น้องพุ่นแล้วผู้อยู่วงอะนะพุ่นแล้วน่ะเอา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 อ่ะยืนก่อนลูกยืนยืนถ้าอยากพอดนะ
ก่อนนะ
อยู่พูอยู่พูเพิ่นว่า เอาเอาเอาโอ้ยสาวกระโปรงเหียนเอ้ย
มื้อนี้สิหยุดเลยก็สิพอดมื้อนี้แหละ
บ่ฮอด บ่ฮอดจักเทื่อแหละติ
บ่จะเทื่อดอก
สาวกระโปรงเหียนเพิ่น
ย่างไปเลาะเบิ่งก่อนเพิ่นมีหยังขายเนาะ
แม่บอกแม่ของกินเลยไหม
มีของกิน
ถ่ายรูปไหมถ่ายวิดีโอไหม
โดยไม่รู้เพียนผ้าน้ำพิงไปหม่องของดิน
โอเค
ไม่วัดไปคุณวะ ไปแม่บ่
จ้ะ
ไปจะไปนะแม่ไป
ไป ไปเป็นหมู่เราก็ได้ เลย ตึงตึง หอยปัง ปังเกี้ยว
มันไม่ยังไง กระดอก
โอ้ย อันนี้ตำ
อืม
<laughs> เป็นไตแสบใส่
แซ่บ เป็นตาแซ่บแล้วคือตาแซ่บ
เหมือนตั้งแสบตั้งแสบ
ทั้งแซ่บทั้งแซ่บ
ยำ
เอาบ่
บอยังบ่กิน
ยังเชื่อเนาะ
ยัง เอ้า เขา มาข้างอยู่วงนี้บ่บัดนี้
อืมเด้
นางพิงเพิ่นอยู่นี่ อ้าวนางอยู่นี่ก็อยู่นี่
เออ
เอามันคืออหยังอยู่หั่นน่ะ คือเป็นไฟแสงสีคักแท้ มันเป็นนั่นแบบว่าเด็กน้อยเล่นเกมบ่ โอ้เนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย วันนี้ก็ได้พาแม่แคทเพิ่นมาย่างเที่ยวเล่นริมโขงพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เสียงเพลงก็บรึมบรึมบั่มอยู่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย โอ้
กินน้ำ แม่ก็ไม่ได้กินน้ำมะพร้าวคือน้ำ
น้ำยังไหม
ธรรมดา ก็เอาเป็นกระป๋องนะ
อ๋อ
ก็น้ำธรรมดา
อันนี้ยังนี่น้ำบานวะ อันนี้ไอติม
เจ้าได้สิกินหยัง
อันนี้ยำสลัดบ่
หึ เจ้าได้สิกินหยัง
คนหลายอะไร บ่เคยย่างมาเลาะมาฮอดพี่จักเทื่อเลย
หึ
บ่เคยย่างเลาะมาฮอดพี่จักเทื่อ
วะบ่น้ำหวานบ่บ่อยากน้ำหวานบ่
โอ้ กินไปแต่อ้วนแท้ <laughs> แม่เรากินน้ำหวานวันละวะโอ้ จัดหนักเลยบอกมันอันนั้นได้มันใช้ มันก็เป็นกระตูบกระตีบเหรอแต่งามแท้ บ่โอ้
มาเบิ่งอย่างนั้นได้ซื้อกินละ
เออ
สั่งกินเลย
เลาะเบิ่งซื่อๆ
เอามาหาหลอกกิน
<laughs> เลาะหาเลาะกินนั่นนะ แม่ว่าหาเลาะกินเนาะเพื่อนเนาะ
ได้ได้โอเค
<laughs> ได้สิกิน อันนี้อ๋ออันนี้ขนมจีบบ่
อืม
ขนมจีบไหม ขนมจีบ อันนี้อย่าง อันนี้อย่างนมบ่ ขนม อันนี้อย่างข้าวปาดได้นี่นะ ข้าวปาด
เอาเข้าปากด้วยลูก
เขาปาดว่าไหม
โดย
<laughs>
ไม่ได้ยังไงนี่มันผิด
ข้าวปาดบ่เพิ่นว่าเพิ่นถามกัน
เอานิดหน่อยกินได้ไหม
ลูก อันนี้อย่างนี่ อ๋อ
ใส่มะพร้าว
อ๋อ
หาอันชาวปนกับ
อย่างน่ะ
ซาว
อันข้าวเหนียวบ่นั่นน่ะ อ๋อข้าวเหนียวทาง ข้าวเหนียวทางขยะ ไปห้องข้าวเหนียวทางขยะ ว้าข่อยมาเห็นชุดงามแท้สีแดงบัดนี้ อีเตี้ยตื่นข่อย อ๋อบ่เคยขึ้นมาพี่จักเทื่อได้นี่
บ่
มันคือเสื้อผ้าอ๋อชุดเด็กน้อยนี่นะ แต่แพงแท้ มีแต่โตนี่บ่ โตอันอื่นบ่มีบ่
มีแต่ตัวนี้ยังแต่ตัวนี้
บ่
เลย
อ๋อบ่มีโตแบบนั้นโอ้เป็นแต่แพงชุดเด็กน้อย
มันหมดแล้ว
ชุดเท่าไหร่นะ
เท่าไหร่
ตัวอันพวกกันแขนยาว
เท่าไหร่ตัวแรก85
โอ้ กาแฟ งามเนาะ อันนี้300 <laughs> แต่ว่า นางเตี้ยพอดีเลย ไป สุดนะ เถาไอ้เตี้ยแท้ เป็นแต่แพงสุดเด็กหน่อย300มัน ว่าง่ายอยู่นี่มันก็แพงอยู่แล้วแหละ
อืม
300 โอ้เกิดมันสิบ่หมื่นบ่
บ่มีอย่างไรทางเลยเนาะ
ไปทางนั้นไป
มองจอดรถ
ไปทางนั้นบ่ เกือบสีเขียวยายจอยอะ
ยังเหลือ50,000 กีบ
เหลือที่50,000คนเฮา
เออ เที่ยวสบายเลยติ
จักสิหอดใส่เลยติ
แม่นเที่ยวสบายแล้วจักจะหอดใจ
แต่ว่า
เมียง
โบ
โอ้ยใหญ่โพด
เอาโบเด็กน้อย
ฮะ
โบเด็กน้อย
อ๋อใส่แบบนั้นนะ จักเท่าใดเนาะอ๋อเกือบเพื่อเป็นนางงามแท้
ค่ะแค่
นี่นะไป คือสิแน่นแท้
เป็น
นี่นะมันสายมันคือสิแน่น ลองดูก่อนเด้อ เอา เอา ไป
พอดี
ฮะ
สีดำตัวเนี้ย เอามันแข็งยาวนี่
โอ้มันเข่งได้งานได้ แต่80,000บ่
แม่
ฮะ บ่แม่นจังได๋กับ80 85นี่จักสีนี่
มีสีนี้สี
อ๋อสีดำกับสีน้ำตาลโอ้เบิ่งลองเบิ่งสีกัน
เดี๋ยวไปได้เลย
อยากได้ว่าเกือบก็ได้ เฮ้ยระวังสีนั่นกับสีนี่ สีนี่งามกว่าบ่จ้ะวะ
แม่นแม่น
เนาะ
งามคนละแบบ
บ่
อันนี้มันสีงามเกนี่ สีงาม
อันนี้น้องงามกว่าเนาะ
งามเลย
งามเลย
ตีนแม่อู้ตีนแม่ใหญ่
อันนี้เนาะเป็นตะแคง
เอออะไรกัน
เพิ่นแก้วเท่าไหร่
250 บาท 200
อ๋อนี่มันสีอ่อนได้ใบ ใบ เอาตัวค่ะเอาตัวนี้ เอาตัวนี้80,000พ่อแม่พี่น้อง200 200เท่าไหร่นะ
130,000
130,000โห เป็นเงินกีบ ได้แล้วได้เกือบคู่หนึงแล้ว
7แม่มันเนี่ยเดินเลยนะ
พุ่นน่ะอียองก็ได้ พุ่นน่ะ ไว้ พุ่นน่ะอยู่ไหนก็มี แม่น เออตัวนี้ข่อยเคยซื้อตัวมันใส่สบายนะ
แม่นทนอีเด้อ อะไรอันนี้บ่
แม่นเท่าใดนี่
200มันสิบ่ฮักบ่ค่อยขึ้นเหยียบนะ
200 โหบ่ฮัก ถ้าว่าฮักกะแปลว่ามันบ่ดี ว่าติเฮ้ย เนาะ โอ้พ่อแม่พี่น้อง ร้านรองเท้าโอ้สีเขียวนี่เหรอ ตอนนี้เปลี่ยนสไตล์ใส่อ่ะ ใบ สีบัวได้เธอนะ เบิ่งแน่สีบัวนะเพิ่นห้องยังอันนี้นะหม่องนี่นะ ฮะลาวเจริญ แม่ลาวเจริญบอก อยู่ลาวเจริญ
โอ้ยอย่าฝ่าเด้อลูกเด้อ
อยู่ลาวเจริญว่ะ
โอ้ยโอ้ยอยู่ลาวเจริญลูก เจ้าไก่บ่
เลย
เออโอเคโอเคลูก โอเคโอเคบาย
<laughs>
หลาน
อ๋อเพิ่นจะมาหาแม่บ่
เพิ่นจะมาเล่นนะ
อ๋อโดย
มาโลดมา
อ๋อ โอ้สุดนอน
เพิ่นให้ก็มาจากเมืองไทย
สุดนอนเซ็กซี่ผู้
เนาะ
<laughs> เย็นจ่อยๆนะแม่
นุ่งได้บ่
<laughs>
นอนนุ่งได้บ่
เออ ตัวน้อยดิแม่
ฮะ
ตัวน้อยเนาะ
อืมใส่หน่อยโอ้ยแม่ก็นุ่งบ่เป็นดอกไปเลยนี่มีแต่นุ่งสิ้นนะแม่นอยู่
<laughs>
นุ่งสิ้นแม่นอยู่
ใส่เย็นจ่อยๆจัก
อ่าฮะ บ่บ่บ่ปวดแขนน่ะ
มันเปื้อนมือ สิเปื้อนเหรอ
อืม
สิเปื้อนเนาะคันเจ้า
มันได้ใบส่งอันนั้นนะ
ส่งอะไร
สีเขียวนะเลือกแหละ เธอใส่คืออยู่ได้
สีเขียว
นี่นะเขียนว่าในหุ่นนี่นะ
อ๋อนี่บ่
นั่น คืองามอยู่ได้ เธอใส่คืออยู่ได้
นุ่งคืออยู่บ่คือหยังเลยนะมันหลายคือได้ลูก
<laughs> คืออย่างดี อ่ะโอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องตอนนี้ก็เสียงเพลงมันดัง กระท่องก็สิได้ปิดคลิปไปแล้วว่ะคลิปนี้ก็ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามจะต้องคือเก่า โอ้มันกะเพื่อแตกพักๆเลยใส่นี่
อืม
ส่งมันบักนาหนึ่ง
เดียว เราหาพันกี่ อุ้ย
ไว้ละ
สายเดียวสายกินกันนะ
ไป สายเดียวกันนะ
มันยืดเลยเนาะ
เจ้ากระจับเบิ้ง ถ้าส่งแบบซี่ นี่เด้ใบ สุดมันนี่เด้ ออกกำลังกายวะนี่
เอาร่างกายแม่สิจ้ะ
<laughs> ว่าแต่ออกกำลังกายที่ใส่เข้าไปนอน
ใส่แล้วก็ไปแล่น
แรกๆอยู่จักเหรอ
ใส่แล้วก็ไปแล่นนี่เด้ของเขาให้แล่นก็มี
เออ ใส่แล้วก็นอนแรกๆวัน
อือฮะ
ยังห้านตัดผมบ่ก็รู้แท้
เออฮะ
ตัดผมดังเด้
อ๋อนี่เหรอ
แม่
ตันได้ค่ะนะ
โอ้ โอ้ย หานตัดผมดัง <laughs> สบายว่ะ โอเคพ่อแม่พี่น้องวันนี้สาวทองไปแล้วเนาะเสียงเพลงก็อึ้นอึ้นอยู่ ทางนี้ก็เลือกได้จักโตเลยนะสายเดียวสองสายเพิ่นนี่ บ่เอาบ่ส่งมานะ <laughs> บ่นะ ไปแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องไปแล้วสบายดีนะสบาย สบายดีจ้า